ก็แบบว่ากำลังทำงานอยู่แล้วลูกค้า ดันมีออเดอร์เข้า <laughs> เราก็ต้องไปดิครับผมนี่นะครับผมเราก็ต้องไปนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์ก่อนเลยเข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมนะก็มีงานเข้ามานิดนึงนะครับผม เราก็ต้องไปนะครับมีงานเข้ามาเราก็ต้องไปกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า มีงานเออดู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  ดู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 ถอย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 นะครับผมถอยโอเคมีงานเข้ามาเราก็ต้องไปนิดนึงละกันเนาะ ก็สังเกตได้ว่าโทนกล้องโทนสีกล้องวิดีโอผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมก็ดู เออนะครับเออก็ผมเปลี่ยนใหม่นั่นแหละ <laughs> มันก็จะดูเข้มๆหึมๆดำๆขึ้นกว่าเดิมใช่ปะอ่า นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละนะครับผมนะเดี๋ยวเราทำการไปเปลี่ยนเอาพ่วงนะวันนี้เราจะส่งเอ่อส่งรถไอ <coughs> เอ่อรถรถรถอะไรวะ รถรถดำรถดำคันสีม่วงเออมีคอมเมนต์ขอมานะครับว่าอยากให้ส่งรถดำคันสีม่วงหน่อย พี่ครับพี่ครับส่งรถดำคันสีม่วงให้ผมนะครับเออเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับผมผมก็เลยเอ้า โอเคพี่เดี๋ยวผมจัดให้จัดไปจัดไปจัดไปวัยรุ่นจัดไป เออพูดเยอะชิบหายโอ้สวัสดีครับ โอเคเราก็ต้องไปถอดเอาพ่วงอ่าเราต้องมาเอาหางตัวนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมลองหางสีน้ำเงินก่อนนะว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่าดูจากลักษณะมันไม่น่าจะได้นะเนี่ย เออเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อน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 ว่ามันจะได้หรือเปล่านะก็ดูนะเออผมก็ลองผิดลองถูกไปด้วยกันกับคนดูนี่แหละเออไปไปไปเดี๋ยวลองดูลองดู ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยละกันถอยไปหน่อยละกัน ผมเป็นถอยยากชิบหายเลยยึดเย้ยมันใช้จอยถอยได้ปะเนี่ยโอเคถอยได้เว้ย โอเคใช้จอยถอยน่าจะง่ายกว่านะครับผม เน่เน่เน่ สนุกเหมือนเชียร์มวยอ่ะมวยโค้กอ่ะ โอเคถอดไว้โอ้โหเสียงถอด เสียงถอดพี่แกเพราะมากเลยนะ จิ๊ดนะเสียงถอดดังกึกอ่ะ เอียกโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะอันนี้หรือเปล่าโอเคถอดออก โอเคว่ามันจะใส่รถทำได้หรือเปล่าแล้วก็ดูนะเออแต่ผมมองว่ามัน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  มันมันไม่น่าจะใส่ได้นะผมคิดว่าถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวเราเราไปขึ้นหางโรเบิร์ตตัวยาวนั้นนะครับผมนะ โอเค เออแต่ถ้ามันใส่ได้ก็ใส่ไปเลยละกันนี่เปิดไฟหน่อยดิก่อนที่ไปส่งลูกค้าโอ้โหไฟมันเต็มจริงๆ ไฟมันเต็มจริงๆคือไม่ต้องถอยหลังขึ้นหรอกครับเดินหน้าขึ้นก็รู้นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะเขาดูนะ โอเค โอเคไม่ได้ <laughs> อ่ามันไม่ได้นะครับผมนะ เฮ้ยมันไม่ได้มันได้แต่รถสั้นๆนะโอ้โห มันไม่ได้แล้วก็ดูนั่นน่าจะต้องเป็นหางตัวนั้นนะครับผมนะ ดูจากทรงแล้วอันนี้ไว้ส่งรถไถเนาะอันนี้ไว้ส่งรถไถก็ได้ โอเค เราต้องไปส่งลูกค้านะครับผม เราต้องขึ้นหางโรเบียดว่ะ โอ้โหเราไม่มีรถสไลด์อ่ะคนดูรถสไลด์บ้าอะไรจะมาขึ้น รถสไลด์อะไรจะมาอ่าส่งรถสิบล้ออะไรอย่างงี้เออไม่ได้นะผมเราก็ต้อง ส่งตามลูกค้านะครับผม โอเคตึ๊บ อ่าตึ๊บโอเคเราน่าจะต้องใช้หางตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปส่งหาลูกค้าครับรอแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้าครับผม เออนี่เลยนี่เลย ถอยไปเลยต้องไปถอยช้าขนาดนี้วะลูกพี่ โอเคน่าจะต้องเป็นหางตัวนี้แล้วแหละคนดู เออน่าจะต้องเป็นหางตัวนี้แล้วแหละ หางหากินเลยนั่นน่ะ หางหากินเลยแหละเออ แมบลงมาเลยเจอ ตึ้มนี่ โอเคแล้วก็หมาเนี่ยมันเห่าวะเนี่ยเดี๋ยวก็รู้นะไอ้บ้าเอ้ย อันนี้อันนี้ก็เป็น <coughs> เป็นเขาเรียกว่าอะไรตัววางนะผมนี่ โอเคโอ้ เอ๊แถมเพลงให้ด้วยนะครับแถมเพลงให้ด้วยนะครับลูกค้าครับ ผมแถมเพลงให้ด้วยนะครับดีเลยนี่เลย ก็สภาพตรงตอนนี้คือผมไม่เต็มร้อยนะคุณดูนะเหมือนจะเป็นไข้เหมือนจะอะไรก็ไม่รู้นะมันมันไม่เต็มร้อยอ่ะเออก็ขอไปด้วยแล้วกันนะ เออ โอเคขึ้นเลยขึ้นเลย แอบขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยโอเค คือรถคันนี้ก็ข้อเสียของเขาเลยก็คือ มันมันล็อกไม่ได้ครับคนดูครับเออมันล็อกไม่ได้ ปิดไฟหน่อยดิปิดไฟหน่อยเออจะเปิดไว้ทำไมปะเถอะเอ้ยเดี๋ยวก็ทุ่มเดี๋ยวผมเหยียบเอ้ยจะจะ ใจเย็นก้อนใจเย็นก้อน เราก็ต้องเอาหางขึ้นนะผมนะก็หางขึ้นกันเลย หางขึ้นตัวอะไรวะเนี่ย แง่ ตึมโอเค เราพื้นที่ที่เราจะไปส่งนะผมก็จะเป็นตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ ออมออมออมเนื้อออมไก่ออมหมู <laughs> หยอกหยอกนะผมก็เดี๋ยวมาส่งตอนนี้เมื่อก่อนเราไปส่งตอนนั้นใช่ไหม อันนี้มันมีโรงงานไก่อยู่ด้วยอ๋อ เอ้ยไม่ใช่โรงงานอ่า รับสัตว์เดี๋ยวเราไปส่งบริเวณตรงนี้นะคนดูนะนะ โอเคนะครับผม ไปกันเลยครับลูกค้าครับลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะผมกำลังเดินทางไปนะครับผม กำลังเดินทางไปนะครับลูกค้าโอเคนะครับเออลูกค้าอย่างงอแงเด้อ เออไปแล้วจ้า แล้วมันจะค้างทำไมเนี่ยบัตเทอเอ้ยโอ้โห ค้างดีจริงแล้วก็ออกซ้ายไปเลยครับคุณดูครับเอ้ยเอ้ยออกขวาดิออกซ้ายออกขวาว่าออกซ้ายดิ ยีดยีดส่งรถลูกค้าว่ะยีด <laughs> อืม สบายสบายชิวๆนะครับผมนะ ลูกค้าขอมาเราจัดให้นะครับผมไว้วางใจได้เลยนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน รถปลอดภัยแน่นอนครับลูกค้าครับนะ ดูจากสถิติการส่งมาตลอดเวลานะครับผม อ่าถ้ารถสีไม่ถลอกแสดงว่าไม่ใช่ผม เออ บืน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 มาเลยมาเลยอย่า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 ไปชนต้นไม้อย่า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 โอ้โหมันก็ชนจนได้เนาะ โอเคโอเคนี่ครับส่งรถลูกค้าครับทุกคนครับอ่าส่งรถลูกค้าไปเลย โอเคนะครับผม แหมมันมีระบบสะบัดหางด้วยนะคนดูนะ ดีมากเลยครับรถรถคันนี้นะไอหางหางตัวนี้นะ มีระบบสะบัดหางด้วยนะครับนี่ <coughs> ดีจุงดีจุง ตลอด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 สามชาติจัดไปครับผมสามชาติจัดไปเลย แล้วเราต้องไปเลี้ยวซอยไหนวะไอ้บ้าเออตอนนี้ผมอยู่ออม ออมออมตอนนี้อ๋อมาอ๋อเลี้ยวซอยเดิมเลยโอเคโอเคซอยเดิมไง อืมซอยเดิมเราไง จำไม่ได้หรือไง ซอยไหนวะ ซอยเดิมเราว่าซอยเดิมเราว่าเออ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเลี้ยวซอยนี่ไง นี่ไงนี่ไงซอยนี่อ่ะเออปึ๊บเลยนี่นี่นี่มาซอยนี้นะครับคนดูนะ ขี่ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนี่ เราก็ตรงยาวไปเลย ไม่ใช่ตรงเดี๋ยวเลี้ยวด้วยดิเออวิ่งตามทางไปได้เลย วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันถึงเองครับอ่าลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับลูกค้า อันนี้มันถั่วอะไรวะเนี่ยโอ้โหไม่น่ามาเกี่ยวมากเลย ใครอยากให้ผมมาเกี่ยวถั่วตรงนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะทุกคนนะผมอยากมาเกี่ยวมากเลยถั่วตรงเนี้ย ถั่วลิสงหรือเปล่าเออถั่วเขียวหรือเปล่าเนี่ย ปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกอะจ๊ะอ่า ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆครับ เบรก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  มาเลยครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ อ่าโอ้โหกู <coughs> ไม่ชอบตรงที่มันวิ่งผ่าบ้านเขานี่แหละเออ เออวิ่งผ่าบ้านเขาชิวเลยอ่ะโอ้โห เราต้องเลี้ยวซ้ายเอ้ยเลี้ยวขวาออกไปนะก็ดูนะฮะเลี้ยวขวาออกไปนะใช่ปะ เลี้ยวขวาใช่ปะ อ๋อใช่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 เราต้องเลี้ยวขวานะครับผม โอ้ถ้าไม่มีต้นไม้กูน่าจะลงคลองไปแล้วนะตอนนี้นะ <coughs> ถ้าไม่มีต้นไม้น่าจะเรียบร้อยไปแล้วเนาะ โอเค เลี้ยวขวาไปเลยใกล้ถึงแล้วลูกค้ารอแป๊บนึงเด้อลูกค้าเด้อ จะใจฮ้อนเด้อใจฮ้อนถึกตบบางแต่แล้วนะเจ้า หยอกหยอกนะผมล้อเล่นเออ เราเป็นคนรักลูกค้าเราก็หยอกลูกค้าไปงั้นแหละ เจ็บปะ รักลูกค้าก็หยอกไปกันแล้วตบหัวทิ่มเลยครับผมนะเออ เออแล้วตีวงนิดนึงครับผมตีวงนิดนึง ว่าไม่ต้องตีเยอะเพราะว่าหางตัวนี้มันสามารถสะบัดหางได้ โอ้โหเอาออกทีเถอะว่าต้นไม้ต้นนี้ออกทีเถอะว่าออกทีเถอะว่า ออกทีเถอะว่า ชิบหายแล้วชิบหายแล้วคุณดู ลูกค้ามันจะไปได้ไหมเนี่ยลูกค้าเอ้ยโอเคมันสะบัดหางได้โอเคโอ้ ดีเว้ยหางดีก็อย่างเงี้ยเหรอ สามารถสะบัดหางได้ด้วยโอ้โห ตรงมาเลยครับผมใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วบ้านหลังนี้ว่าไงครับสั่งไหมครับสั่งรถไหมครับ สั่งรถก็บอกได้แล้วครับ เดี๋ยวมาส่งนะครับ คือคือเราไม่ขับมานะคุณดูเวลาเรา เรามาส่งลูกค้าคือเราเราไม่ขับมานะครับอ่าเพราะว่า ให้ลูกค้าขับเองนะครับคนนี้ ให้ลูกค้าขับเองนะครับ นี่เลยนี่เลยต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลย โอ้โหกูเข้าไปไม่ได้หรอกลูกค้า กูต้องจอดตรงนี้แหละเออ โอเค โอเคถึงแล้วครับลูกค้าครับมารับรถตัวเองได้เลยลูกค้าน่าจะดีใจมากเลยเนาะดูเนาะ ดีใจดิเหี้ยมันรับรถตัวเองอ่ะโอ้โหแล้วมึงจะ ผมจะเอาหางลงเนี่ยผมมองไม่เห็นเนี่ยเอ้า ไอ้ชิ้นนี่กูตีเนาะเออ โอ้โห โอ้หมูเลยมาตรงนี้เป็นหนองน้ำอ่ะคนดูเอ้ยไปไม่ได้แล้วบ้าเอ้ย ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำวิดีจุง วิดีจุงไปได้ไหม โอ้ติดแล้วอะไรวะเนี่ยแล้วผมจะกลับรถยังไงวะเนี่ย เราจะกลับรถยังไงวะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวผมเอาลงให้นะครับลูกค้าครับใจเย็นนะครับมา ใจเย็นเด้อครับเด้อ โอเคครับผม นี่เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังครับลูกค้าครับนี่ ครับครับ นี่เห็นไหมแต่งเต็มเลยลูกค้า ดีมากเลยครับดีมากเลยแต่งเต็มเลยครับเนี่ย แต่งเต็มเลยนะครับนี่มีเพลงให้ฟังด้วยครับผมนะสั่งซื้อรถแถมเพลงครับผมนี่ เออแต่สิบล้อมันน่าจะเข้าได้นะแต่รถเอ่อรถโลหางโรเบิร์ตน่าจะเข้าไม่ได้ว่ะ ไม่ก็ไม่สนใจเท่าที่ได้กอดโอเคครับผมวันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะ <laughs> ไม่มีอุบัติเหตุแม้แต่แอะเดียวเลยนะครับผมนะเออ
มันจ้าซะเหลือเกิน
นี่ครับผมโอเคครับลูกค้าก็มาส่งไปที่เรียบร้อยนะครับผมนี่เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ว่ะลูกค้าทำธุรกิจอะไรเนี่ยลงฟืนเหรอลงรับขายฟืนเหรอ ลงทำถ่านใช่ปะลูกค้าเออดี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 มากดีมาก ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม <coughs> ก็อาจจะสั้นหน่อยนะคนดูนะก็เราส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ลูกค้าก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนละกันนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ